อ่ามาครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัวพี่บิ้งอ่าพี่เบิ้มนะครับผมเสาสูง
พี่เบิ้มครับ
เอ็ม ห้าร้อย นะครับผมรหัสอะไรครับ
ซี พี ซี ดี สามสิบ ครับ คิว หนึ่งสาม เค สอง ครับ
เค ทู เค สอง นะครับผม เอ็ม ห้าร้อย เนาะตัวนี้
ครับ เอ็ม ห้าร้อย ครับ
โอเค ก็ตัวนี้เหมาะกับลูกค้าประเภทไหนนะครับผมก็จะใช้พวกอ่าติดทิ้งส่วนใหญ่ลูกค้าจะติดทิ้งนะครับผมงาสูงๆยกขึ้นไปนะครับผมเป็นสองอ่าจะเป็นสองท่อน
ครับ
นะฮะเราก็จะติดทิ้งอุปกรณ์เสริมนะครับผมแต่ตอนนี้ไม่ได้มีติดมาเพราะว่า
ครับ
ลูกค้ายังไม่มีออเดอร์นะครับผมถ้าติดมามันก็จะเป็นทิ้งเกาะกับตัวแผงเลย
ครับ
แล้วก็ทำ control ขึ้นไปให้อีกก้านหนึ่งนะครับผม
ครับ
อ่ายังไงลองใช้งานดูครับนะครับผมอ่าเราลองดูครับผมตัวนี้เสียงเครื่องยนต์นะครับผม
ห้าเมตรเลย สุดยอด
อ่าห้าเมตรเลยฮะห้าเมตรเนี่ยวัดจากไหนวัดจากพื้นนะครับผมถึงบนงานนะครับผมอ่าไม่ใช่ว่าจากถึงแผงงานนะแผงงานนั้นสูงกว่านั้นเราเลยต้องคำนึงถึงเรื่องหลังคาลูกค้าด้วยนะถ้าเขาไปใช้ในโกดังปิดอย่างเงี้ยต้องคำนึงหน่อยหรือถ้าเป็นเสาสูงต้องคำนึงทางเข้าทางออกลูกค้าด้วยไม่งั้นตายเลยเอาไปชนใช้ไม่ได้นะครับผมตัวงาเอ้ยตัวยางครับผมก็จะเป็นยางตันเลยยางตันซ้ายขวาเลยนะครับอ่าแล้วก็อ่าลองขยับหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
หมุนหมุนได้ไหมอ่าอยากให้เห็นมุมหน่อยนะครับผมว่าการใช้งานนะครั้บผมอ่าคานทงคานท้ายรูปลักษณ์ลักษณะนะครับผมใจจริงอ่ะผมอ่ะเวลารีวิวลูกค้าผมจะโชว์ให้ลูกค้าให้เห็นเต็มที่เลยว่ามันเป็นยังไงขนาดเท่าไหร่ไซส์ยังไงนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วถ้าลูกค้ายังไม่แน่ใจมาดูที่สาขาพวกเราได้นะครับผมเราอยู่สาขาไหนบ้างครับ
โอ ครับ สาขาที่หนึ่งก็พุทธมณฑลสายสองครับ ตรงสมาคมปากใต้ครับผม
อ่า
สาขาที่สองก็บางนาตราดกมสิบแปดครับ
อ่า
อยู่ติดริมถนนครับ ไม่อยู่ในหลืบ ไม่อยู่ในซอก ไม่อยู่หลังบ้าน ไม่อยู่หลังตึกใครครับผม
เออ เออหลังใครก็ไม่อยู่สักอย่างเลย
ไม่ไม่อยู่สักอย่างเลยครับ เห็นชัดครับผม
แล้วก็อีกเรื่องนะครับผมก็คือรถถ้ากทมจะเป็นรถเล็กเนาะแต่ถ้าเป็นสมุทรปราการจะรถใหญ่แน่นตึบเลยอยากให้ลูกค้าโทรหาพวกเราก่อนว่าเอาตัวไหนอะไรยังไง
ครับ ใช่ครับ ครับ
เราก็จะได้จัดการให้ลูกค้าได้
ใช่ครับ
อ่ะยังไงเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับผม